ครับผมก็ขอสวัสดีครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี soonthornchai ครับในคลิปนี้จะพา ทุกท่านเนี่ยมาชมบรรยากาศยามค่ำคืนกับ สวนป่าข้างบ้าน มาดูกันครับว่า ในสวนป่าข้างบ้านผมนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม นานแล้วนะครับ อันนี้บรรยากาศดีมากครับฝนตก สดชื่นก็พามาชมบรรยากาศนิดนึง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ อ่าพามาชมตรงนี้ครับที่ ได้ทำการฟื้นฟูมา เนี่ย ได้มาไกลเลยอันนี้ก็คือกาบหอยแครงใบเขียวหรือว่า ต้น กระเป๋าเงินกระเป๋าทองนะเนี่ย ความพิเศษคือ ตุ้มดอกเขาเนี่ย จะมี คล้ายกับ ลักษณะคล้ายกับ เงินเบี้ยโบราณนะฮะ เนี่ยก็ถือว่าเป็นไม้มงคล ตามความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนี่ย ใบค่อนข้างจะเปราะหักง่ายนะ นะบางความเชื่อก็จะเอาเหรียญบาทนะครับไปใส่ในตรงที่เป็น เป็นดอกเขาเรียกว่าเป็นส่วนดอกของเขา ซึ่งไม้ตระกูลกาบหอยแครงก็มีอยู่หลายสีนะครับ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีม่วง ใต้ใบเป็นสีม่วงสวยอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นเขียวล้วนนะครับ นะก็มีสรรพคุณทางยานะแต่เนี่ยผม คงไม่ได้เล่าถึง แต่มาชมความสวยงามของเขาแล้วกันเนี่ย อ่านี่ครับ กาบหอยแครงวิธีการขยายพันธุ์ง่ายมากครับพืชตระกูลนี้เป็นไม้อวบน้ำ เพียงแค่นำลำต้นเนี่ย ส่วนนี้ไปปักชำในดิน ก็เกิดแล้วครับ นะ ดินที่ใช้ปลูกก็เป็นดินร่วนทั่วๆไปหรือจะเป็นดินร่วนปนทรายก็ได้นะ ที่จริงแล้วพิกัดหรือว่า ลักษณะทางกายภาพที่เขาชื่นชอบก็จะเป็นบริเวณ ใต้ร่มไม้ใบบัง นะจะให้ความรู้สึกสดชื่นนะใบเขียว โดยเฉพาะช่วงที่ออกดอกนั้นสวยงามมากนะ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายเงินเบี้ยโบราณ แล้วก็มีดอกโผล่มานะ เดี๋ยวช่วงที่มีดอกเนี่ยเดี๋ยวผมจะ พาทุกท่านมาชมกัน เนี่ยสวยมากฮะ สวนป่าข้างบ้าน เนี่ย ก็ลักษณะนี้ก็สามารถที่จะขยายได้อยู่หลายกระถางเลยนะครับ เนี่ย ครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็พามาชมไม้ประดับมงคลสวยๆ ต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทองหรือ กาบหอยแครงใบเขียวนะฮะเนี่ย ขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ